สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อช่วงวัดบางแพรใต้เป็นเหรียญเนื้อฝาบาทรุ่นแรกออกปีพศสองสี่แปดแปดจังหวัดนนทบุรีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงเส้นลวดสระอุเนี่ยจะติดขอบลวดด้านในนะครับผมเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้เส้นลวดตัวสระอุเนี่ยตรงนี้นะจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะตรงพื้นเปลือกตาท่านเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดแนวเฉียงนะคมขึ้นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นเปลือกตาท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมเส้นลวดเนี่ยจะเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวสระอีเนี่ยตรงปลายเส้นลวดเนี่ยจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวสระอีนะตรงเนี้ยตรงปลายเนี่ยจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมบริเวณตรงปลายสระอีเนี่ยจะชิดกับเส้นลวดขอบด้านในเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะนูนคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ด้านบนนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงลำคอท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะแต่เส้นลวดจีวรด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดยาวใช่ไหมครับด้านบนเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดแนวเฉียงหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับโค้งคมนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดโค้งๆคมเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับรุ่นนี้นะในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะไม่ตึงมากนะครับผมแล้วเส้นลวดด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เส้นลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนายกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณพื้นผิวเหรียญนะมุมล่างตรงกลางเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมเนื้อฝาบาทเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมเขาจะติดกับขอบมุมฝั่งซ้ายนะครับผมจะชิดลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาก็จะชิดนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเขาจะมีช่องไฟนิดเดียวนะแต่ถ้ามุมฝั่งขวานี่เยอะนะครับผมเห็นไหมครับช่องเนี่ยเขาจะเล็กนิดเดียวลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงเข้ามาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงเข้ามาเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยกับขอบเนี่ยเขาจะห่างกันนะครับผมเขาจะไม่เหมือนฝั่งซ้ายที่ผมบอกตอนแรกนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมที่ผมบอกนะเห็นไหมเขาจะห่างนะครับผมกับขอบเหรียญนะครับผมด้านนอกเนี่ยเขาจะห่างกันไม่เหมือนมุมฝั่งซ้ายที่ผมบอกไปตะกี้นะมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะชิดกว่านะครับผมแต่มุมฝั่งขวาเนี่ยเขาจะห่างลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะบริเวณตรงหัวเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงหัวเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะมีขีดนะครับผมยื่นออกมานะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดสั้นๆนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดอักขระตรงเนี้ยเห็นไหมครับผมจะเป็นปลายแหลมนะครับเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นปลายแหลมนะครับนูนหนาคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยในความเข้าใจของผมนะถ้าเป็นเนื้อฝาบาทเนี่ยพื้นเนี่ยเขาจะไม่ตึงลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะเป็นขรุขระขรุขระลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณตรงขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเรียบแบนลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีรอยปั๊มกระแทกนะครับผมตั้งขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ พื้นนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะเส้นลวดตัวอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางเหรียญรุ่นนี้นะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยแพงนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายเลยนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมจุดสังเกตด้านหลังนะในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงตัวตัดมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมถ้าเป็นเหรียญเนื้อฝาบาทนะเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมการตัดแบบนี้ผมเรียกว่าตัดโบราณนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมเห็นไหมครับตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวาบริเวณตรงตัวตัดนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมด้านบนมุมฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยจะแพงนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายเลยนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวานะะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญมุมล่างตรงกลางแล้วนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ